เรียนพี่อาวุโส
อยู่ในความสงบครับ
เรียนพี่อาวุโส พี่เพื่อนน้อง ลูก Maejo และครอบครัวทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดีที่ชมรม Maejo Songkhla ได้จัดงานแสนมิตร 60 ปี วันวานยังหวานอยู่ ต้อนรับย้ายมาและยังส่งย้ายไป ณ บัดนี้ได้ถึงเวลาที่จะได้ประกอบพิธีการแม่โจ้ ซึ่งเราถือว่าเป็นพิธีการอันเป็นอัตลักษณ์ของลูก Maejo นั่นคือการร้องเพลงแม่โจ้ ซึ่งเพลงแม่โจ้นี้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 ใช้ในครั้งแรกในพิธีฉลองกษัตริย์ การเปิดสระเกษตรสนาม จากรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ณ วันนี้ ณ บัดนี้ ก็ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราจะได้มาประกอบพิธี ซึ่งเป็นพิธีการซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของลูก Maejo นั่นคือการร้องเพลงแม่โจ้ร่วมกัน ณ บัดนี้ ขอเชิญ ดร.ธีระ ทองเหลือ คณบดีคณะ ม.Maejo ชุมพร เป็นต้นเสียง พี่กอดคอน้อง น้องกอดเอวพี่ เพื่อนกอดคอเพื่อน
แม่โจ้ ไชโย พวกเรา แม่โจ้ ไชโย พวกเรา แม่โจ้ ไชโย พวกเรา
พวกเรา ชัยโย ช่วยกันโ เพื่อ Maejo ของเรา ถ้าเราไม่ยอมให้ด้อยถอยลง ทำก็ต้องทำช่วยสูงจะลุงสี เกี่ยวกับเรื่องอยู่ที่ใจต้องมี เกี่ยวกับเรื่องสามสีนี่คือดวงใจ เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราไม่ให้ต่ำลง เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราก็น่าตรงไป จำยาวิชาและกีฬาใดๆ เราต้องประคองเอาไว้ระดับที่ดี Maejo ชัยโย Maejo ชัยโย Maejo ชัยโย สามัคคี อันดีเลิศ เป็นของประเสริฐทุกๆคนจงจำเอาไว้ Maejo จะรุ่งเรืองได้ สามัคคีเป็นใหญ่จงจำเอาไว้ให้ดีๆจงจำเอาไว้ให้ดีๆสามัคคีสามัคคีอันดีเลิศ เป็นของประเสริฐทุกๆคนจงจำเอาไว้ Maejo จะรุ่งเรืองได้ สามัคคีเป็นใหญ่จงจำเอาไว้ให้ดีๆจงจำเอาไว้ให้ดีๆ สามัคคีสามัคคีอันดีเลิศ เป็นของประเสริฐทุกๆคนจงจำเอาไว้ Maejo จะรุ่งเรืองได้ สามัคคีเป็นใหญ่จงจำเอาไว้ให้ดีๆจงจำเอาไว้ให้ดีๆ